นะคะเป็นเพลงที่แต่งให้กับพระสงฆ์นะคะเมื่อชาวบ้านไม่ได้บิณฑบาตมาให้นะคะ ก็จะไม่มีฉันนะคะ จะไม่มีเพลงอะไรอย่างงี้ด้วยเขาส่งเพลงนี้ขึ้นอันดับหนึ่งในชาร์ตทั่วประเทศมาแล้วนะคะวันนี้ก็จะมาโชว์เพลงนี้ให้เราฟังแต่ อะไรวะแต่ ไม่ได้มาคนเดียวเขาจะมากับอีกหนึ่งแขกเซอร์ไพรส์ซึ่งอยู่ในอัลบั้ม Calling Love Song ด้วยนะคะยังไม่บอกว่าเป็นใครแต่ตอนนี้ไปพบกับ Calling Love Song น้องต้อลและแขกเซอร์ไพรส์ของเราเลยค่ะ
Test test สวัสดีครับ ขอบคุณสำหรับการส่งเข้าเพลงที่ดีมากนะครับผม อ่ะแป๊บหนึ่งนะครับ ไหนๆก็คู่จิ้นแล้วขอเชิญพี่นัทขึ้นมาเล่นเปียโนหน่อยครับ นั่งยิ้มกันเลยนะครับผม ผมก็เพิ่งรู้วันนี้นะครับว่ามันมีสาขานี้เกิดขึ้นในโลกใบนี้ด้วยนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวจะรอดูนะครับว่าใครจะได้ไปนะฮะแต่วันนี้ไม่เป็นไรครับมีคู่จิ้นใหม่ๆเกิดขึ้นได้หลายคู่นะฮะต้อนฮั่นก็น่าสนนะ KS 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 เติม T เข้าไปอีกตัวหนึ่งก็น่าจะดีนะ อ่ะเอาเป็นว่าวันนี้ครับเป็นตัวแทนจาก Calling Love 2 แล้วกันนะครับมีเพลงเพลงนึงมาฝากนะครับอยากให้ทุกคนใครที่เคยได้ฟังนะครับช่วยกันร้องหน่อยนะฮะเผื่อจะได้รางวัลกับเขาบ้างนะครับ พร้อมไหมครับ ผมบอกตัวเองอยู่ครับ พร้อมนะครับผม นาทีที่ไม่มีฉันมันดีหรือเปล่า เวลาเธอกอดเขาลึกซึ้งเท่าไร มีแต่คำถามที่คนรักเก่า ไม่ควรวุ่นวาย เล่นเก หลบตากับหน้าจอทั้งเป็นเบอร์ที่เฝ้ารอตาต้องไม่รับ สายเธอคงแค่โทรมาอยากพูดจา และทักทายเธอ ที่เคยผูกพัน รู้ตัวว่าเธอหมดเยื่อใย วันนี้เธอมีแล้วคนใหม่ซึ่งมันต่างกับฉัน กลัวจะทำเรื่องแรงให้ทิ่มแทงหัวใจกันคำถามที่มันติดในใจ ทุกคนนาทีที่ไม่มีฉันมันดีหรือเปล่า เวลาเธอกอดเขาลึกซึ้งเท่าไร มีแต่คำถามที่คนรักเก่า ไม่ควรวุ่นวาย ฉันถึงไม่อยากรับสายเธอ ใครมีป้ายไฟยกขึ้นมาสูงๆนะฮะ เห็นเบอร์ก็แค่กดรับไปเธอพูดอะไรก็ฟังไปแต่ใจมันกลัว เพลอกลัวไปเธอ เมื่อไรให้ระคายหัวใจเธอคำถามที่มันดูไม่เอาได้ นาทีที่ไม่มีฉันมันดีหรือเปล่าเวลาเธอกอดเขาลึกซึ้งเท่าไร มีแต่คำถามที่คนรักเก่าไม่ควรวุ่นวาย โอ้ อยู่ห่างจากคนอย่างฉันมันดีหรือเปล่าตอนเธอนอนกอดเขาเชื่อใจ เท่าไร มีแต่คำถามที่คนรักเก่า ต้องเก็บมันมาไว้ ในใจ ฉันถึงไม่อยากรับสายเธอโอ้ โอ้ นาทีที่ไม่มีฉันมัน เวลาเธอกอดเขาลึกซึ้งเท่าไร มีแต่คำถามที่คนรักเก่าไม่มีสิทธิ์จะถามอะไร อยู่ห่างจากคนอย่างฉันม ดีหรือเปล่า ตอนเธอนอนกอดเขาชื่นใจ เท่าไร มีแต่คำถามที่คนรักเก่าต้องเก็บมันเอาไว้ ในใจอยู่อย่างนั้น ฉันว่าเธอ เข้าใจ ขอบคุณมากครับ ผมว่าน่าจะมีรางวัลประกวดป้ายไฟอีกหนึ่งรางวัลนะฮะ อันนี้เยอะมากจริงครับจบไปแล้วครับสำหรับเพลงนาทีที่ไม่มีฉันนะฮะเพลงต่อไปครับ ถือว่าเป็นการเปิดตัวซิงเกิลล่าสุดในอัลบั้ม Calling Love 2 เลยนะครับครั้งนี้เป็นครั้งแรกนะครับที่ พี่ๆเขาจะมาร้องสดให้ทุกคนได้ฟังกันครับขอเสียงให้กับพี่ชายสุดหล่อของผมครับพี่ปีเตอร์และก็พี่แจ็คชวินครับ
น้องต้นน้องต้น
ครับพี่ปีเตอร์ครับ
อยู่ไหนเอ่ยมาแล้วสุดหล่อ
มาแล้วครับมาแล้วครับ
มาโค้งกันสักทีขอบคุณมากนะครับ
ขอบคุณครับทุกคนครับ ฝากเพลงพี่ปีเตอร์ด้วยนะครับผมชื่อเพลงข้อความสุดท้ายใช่ไหมครับ
ครับ ข้อความสุดท้ายครับแล้วผมก็ฝากน้องต้นด้วยนะ
ครับผม
รักต้นซื้อผม
ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณครับ
แล้วผมซื้อต้นโอเคขอบคุณครับ
ให้เวลาละลายกับปีเตอร์ได้หนึ่งภาคโฆษณา